ครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเนาะวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมแมนภูไทยนะผมคลิปวิดีโอนี้ทุกคนเรามาอยู่ในแอปของ CoinTube นะคนแอปนี้ก็สามารถหาเงินเข้ากับบัญชีของ True Money Wallet ได้นะคนก็เหมือนเดิมนะคนคือแอปไหนที่ยังจ่ายอยู่นะคนผมก็จะนำมาทำเนาะถ้าแอปไหนที่มันไม่จ่ายแล้วก็ ผมก็จะไม่นำกลับมาทำอีกเนาะประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมจะให้ดูประวัติการถอนก่อนนะทุกคนที่ว่า มันยังจ่ายอยู่นะคนผมได้ถอนไปเนาะตรงนี้นะคนมาดูที่ประวัติได้นะคน10 บาท 10 บาทแล้วก็1 บาทเนาะเรื่อยๆก็ยังเข้านะคนแอปนี้ โอเค ถ้าใครอยากจะเอาไปเล่นนะคนก็เอาไปเล่นได้เนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คำอธิบายละกันเนาะ แล้วก็แอปนี้ทุกคนถอนขั้นต่ำก็คือ10 บาท แล้วก็100 บาททุกคนแอปนี้มี100 บาทด้วยนะทุกคนแล้วก็200 400 900 บาท แล้วก็ 1,600 บาทอ่ะประมาณนี้เนาะแล้วก็มีของ PayPal นะทุกคนตรงนี้20 ดอลนะทุกคนแล้วก็40 ดอลเนาะแล้วก็เติมเงินมือถือก็คือ300 บาทกับ500 บาทนะทุกคน สำหรับแอปนี้ทุกคน วิธีการเก็บเหรียญนะทุกคนก็มาเปิดพวกกล่องได้นะทุกคนตรงนี้กล่องพวกนี้แล้วก็สปินแล้วก็มีถุงเงินเนาะแล้วก็สามารถเปิดได้นะทุกคนประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมจะเปิดกล่องดูก่อน ได้มาที่163เหรียญนะทุกคนถ้าใครจะกดรับคูณ2นะทุกคนก็สามารถกดรับได้เหมือนกันเนาะ โอเคเดี๋ยวผมจะเปิดให้หมดเลยนะทุกคนกล่องตรงนี้ ได้มาอีก137เหรียญนะทุกคน ก็สะสมเหรียญนะทุกคนแอปนี้ก็เป็นแอปดู YouTube นะทุกคน ตรงนี้ เนี่ย จะเป็นแอปดู YouTube เลยนะทุกคนตรงนี้ แล้วใครที่ เข้ามาใหม่นะทุกคนก็สามารถไปเช็คอินได้นะทุกคนมันจะมีคำว่าเช็คอินอยู่เนาะเดี๋ยวนะทุกคน ตรงนี้มันจะมีคำว่าเช็คอินนะทุกคนแล้วก็สามารถเช็คอินได้นะทุกคนวันแรกเลยนะ <laughs> ที่มาเช็คอินนะคนก็มาอัปเดตกันนะทุกคนโอเค แล้วก็เหรียญที่มันลอยไปลอยมาตรงนี้นะทุกคนก็สามารถเก็บได้ด้วยนะทุกคนก็ เก็บสะสมเหรียญเนาะตรงนี้ผมก็จะเก็บไป120เหรียญนะทุกคนเดี๋ยวมันก็จะขึ้นเพิ่มเรื่อยๆนะทุกคนสำหรับแอปของ CoinTube เนาะประมาณนี้เลยเอาไปเล่นกันได้นะทุกคนเกมนี้ไม่เสียหายอะไรนะทุกคนเป็นเกมฟรีจาก Google Play Store เนาะ แล้วก็ ใครอยากได้คูปองเงินสดตรงนี้นะทุกคนก็สามารถมาทำภารกิจมันได้นะทุกคนตัวนี้300เหรียญนะทุกคนแล้วก็ได้มาคูปองเงินสดอีก4คูปองประมาณนี้เลย ข้างล่างก็จะมีเกมให้เล่นนะทุกคนพวกถูเนาะเดี๋ยวผมจะเข้าไปเล่นดูหน่อยละกันเนาะทุกคน ตรงนี้เป็นคะแนนมันเล่นยังไงทุกคน เดี๋ยวผมลองเล่นหน่อยนะทุกคน เริ่มเกมเลยอ๋อให้ขูดนะทุกคนตรงนี้ก็จะให้ขูดเหมือนกันเนาะ ว่าจะได้อะไรนะทุกคน มีโบนัสพิเศษเหรออ๋อด้านล่างนะทุกคนมีด้านล่างด้วยนะทุกคนได้14เหรียญนะทุกคน ก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะทุกคน ถ้าใครเป็นสายเชิญเพื่อนนะทุกคนก็จะได้เยอะนะทุกคนเพราะว่า มันสามารถเอาไปเชิญเพื่อนได้นะทุกคนถ้าใครจะเอาไปเชิญเนาะก็ทั้งมาตรงนี้นะทุกคนหน้าแรกเลยนะทุกคนนี่มาที่วิดีโอนะทุกคนแล้วก็มันจะมีตรงนี้นะทุกคนให้กดเข้าไปหนึ่งทีเนาะ นี่ก็คือเอาไปเชิญเพื่อนได้นะทุกคน ตรงนี้ จะได้รับ 6,000 เหรียญนะทุกคนแล้วก็คูปองอีก100เนาะแล้วก็ เหรียญดูโฆษณา30 นาทีตรงนี้มันจะเป็นภารกิจนะทุกคน น่าจะได้แค่พวกนี้ส่วนมากเนาะไอ้ 6,000 กับ100คูปองนะทุกคน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกันนะทุกคนนะถ้าใครอยากจะเอาไปเล่นเนาะหาเงินเข้า TrueMoney Wallet เนาะแต่มันมีเกมเยอะอยู่นะทุกคนนี่ โชคคูณ10นะทุกคนเดี๋ยวผมเข้าไปเล่นดูหน่อย มันเล่นยังไงวะทุกคน อ๋อนี่เหรอ โอ้มันให้เราเดิมพันวะทุกคน มันเดิมพันยังไงอ่ะ นี่เหรอ เล่นไม่เป็นวะทุกคน <laughs> เอาไปที่9ไป กดไงอ่ะ ไม่เป็นแล้วทุกคนออกแล้ว <laughs> ถ้าใครเล่นเป็นก็เอาไปเล่นดูนะทุกคนแต่ส่วนมากผมจะเล่นของง่ายๆดีกว่าเนาะพวกขูดบัตรกับวงล้อเหรียญทุกคนตรงนี้รับทันทีเนาะ ตรงนี้ผมก็ไม่เคยได้เนาะ ใครเคยได้บ้าง ตรงเนี้ยผมไม่เคยได้นะ ถ้าได้ก็ได้เหรียญมันมานะทุกคน แต่เขาว่าสะสมนะทุกคน31 บาทเหรอ ประมาณ31 บาทเนาะตรงนี้มันจะ ถอนได้นะทุกคนเขาว่า แต่ผมไม่เคยได้นะผมเล่นแอปแบบนี้มานะทุกคนใครเคยได้บ้างอ่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปเล่นเกมอื่นก่อนนะทุกคนมีเกมอะไรให้เล่นบ้างไอ้ตัวนี้ก็ขูดบัตรนะทุกคนมีการเงินด้วยนะทุกคนตรงนี้ การเงินตรงนี้ก็มีนะทุกคนแล้วก็ล่าสมบัติเนาะเดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อนการเงินคืออะไร อ๋อให้ซื้อเหรียญทุกคนจำได้แล้วตรงเนี้ยให้ซื้อเหรียญทุกคนประมาณนี้เนาะ อย่าไปเสียดายเหรียญนะทุกคนตรงนี้ ก็คือดึงให้สุดเลยนะทุกคนดึงให้สุดแล้วก็ซื้อไว้นะทุกคนเนี่ยผมจะซื้อให้ดู ถ้าถึงเวลามันก็จะนับเป็นคูณให้นะทุกคนตรงนี้มันจะคูณให้ โอเคผมซื้อไว้แล้วนะทุกคนตรงนี้ แล้วก็มีลุ้นโทรศัพท์กับวงล้อนำโชควงล้อนำโชคมีเยอะมากนะทุกคนสำหรับเกมนี้ตรงนี้หมุนได้10 ครั้งนะทุกคน หมุนสูงสุดก็คือ65 ครั้งนะทุกคนได้มาอีก30 เหรียญ เอาไปเล่นกันดูนะทุกคนหาเงินเข้า TrueMoney Wallet เนาะแอปนี้ก็ยังจ่ายอยู่นะทุกคนปกติเลยเนาะ แล้วก็ ถ้าเพื่อนๆนะทุกคนอยากกรอกโค้ดนะทุกคนตรงนี้มันก็กรอกได้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นโค้ดไว้ให้ละกันเนาะด้านข้างนะทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นโค้ดไว้ให้นะ แล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนต่อนะทุกคนแชร์ไปที่เฟซที่ไลน์ก็ได้นะทุกคนถ้าใครเป็นสายยูทูบเบอร์นะทุกคนก็สามารถเอาไป ลง YouTube ได้นะทุกคนประมาณนี้เลยไม่ผิดกฎหมายนะทุกคนเกมนี้เป็นเกมฟรีจาก Google Play Store ด้วยนะทุกคน เอาไปลองเล่นกันดูนะทุกคนโอเค สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย